อ่ามาดูวัวนี่นี่หลายหลายโตนะครับวัวนี่เจ้าของของวัวซื้อยังครับ
ซื้อปะไส้คนไว้
อ่าปลาทรายคนไหวครับผมนี่คือคืองัวเนี่ยเลี้ยงมาจากจากเดือนจากปีแล้วครับ
จ้ะ วัวเลี้ยงเลี้ยงมาได้สามปีแล้วจ้ะ
อ่าเลี้ยงมาสามปีซื้อซื้อมาที่แรกจักจักจักบาทครับซื้อจักโตครับ
มันก็เป็น เขาซื้อมาเป็นโคมเนาะโคมละสามหมื่นซื้อช่วงนั้นผังงัวแพง
อื
โคมละสามหมื่นสี่หมื่น
ม ครับครับ
ปักเทิกนี่นี่สี่หมื่นห้านี่ซื้อมาได้สองสามปีแล้วนี่
อ่า นี่ครับสี่หมื่นหาครับคือพอพันนะครับตัวนี้ครับ
อืม
อืม
กับปีกายนี่ก็เอาออก สามเอาออกสามโคม
เออพี่กายเนี่ยออกสามโค้งครับ
โคมละสามหมื่น
โค้งละสามหมื่นก็เป็น เก้าหมื่นเนาะครับเนาะ
จ้ากะปีก้อนนะก็เอาออกสามตัวกะ
อืม ปีก่อนออกสามโต
หกหมื่น
โอ้หกหมื่น
ปีนี้เอาออกตัวหนึ่งนี่สองหมื่นนี่ช่วงนี้ละงัวบ่เป็นราคา
อ่า อ่างัวเป็นแต่ว่าโชคดีเนาะครับงัวงัวบ่บ่เป็นหยังเนาะ
บ่จ้ะบ่เป็นหยังงัว
อ่าโชคดีบ่งัวบ่เป็นหยัง
เพราะว่าเฮาอันดูแลแบบอย่างดีอะนะยามแมลงมาเฮาก็
อ่าดูแล
ดังไฟให้มัน
อ๋อ
สุมไฟให้มัน
อ่าบ่บ่มีว่ามีแนวมากัดมันเนาะครับเนาะ
จ้า
อ๋อ
เปิดไฟยามแมลงก็ได้
ครับผม
ก็ขายมูลมันนี่แหละขายขี้มันนี่แหละได้อยู่ดอกปีละหมื่นสองหมื่นก็ได้
เออปีก็ได้ขายปีละหมื่นสองหมื่นเนาะครับเนาะ
จ้า
อืม คอกงัวกันอยู่ตั้งอยู่ใกล้ๆกับกับห้วยเนาะครับเนาะ
จ้าห้วย
นี่ผมสิพาเบิ่งห้วยนะครับผม
อืม
ห้วยนี่คอก ห้วยธรรมชาติ บรรยากาศดีแห้งนะครับ
<laughs>
โอ้นี่ก็คือหม้องที่เป็นคนนอนนอนเย็นครับหม้องนี้ครับสำหรับนอนเย็นแม่นบ่ครับ
จ้า
อ๋อ ยามฝนนี่น้ำเต็มเลยเนาะครับเนาะ
เต็มเต็มเลยจ้ะน้ำ
ปลาปลาหลายอยู่บ่ครับยามฝน
หลายป่านะ
โอ้
ก็กินในนี่แหละ
ถ้าแม่นเฮาอยากใส่เบ็ดใส่หยังได้สบายแม่นบ่ครับ
ได้สบายสบาย
โอ้อันนี้เป็นเป็นเป็นแบบว่าเป็นห้วยถ้ามันแบบห้วยสาธารณะบ่ครับ
ห้วยเอ่อจ้าห้วยสาธารณะไผสิมาหากินก็ได้
โอ้ บัดนี้หาเงินดินดินที่ดินไป
ดินดินข้าเจ้า
โอ้ดินก็เจ้าอยู่ติดติดห้วยบ่ครับหรือว่าใด
ติดห้วยเลยแหละมันติดถนนใหญ่อ่ะถนนใหญ่ไปอีกประมาณสิบเมตรก็ถนนใหญ่แล้วนะ
โอ้โอ้ติดถนนใหญ่ไปอีกสิบเมตรแต่ว่าแต่ว่าอยู่แคมห้วยนี่เป็นของสาธารณะอยู่บ่ครับโอ
จ้ะเป็นเป็นเป็นนี่เป็นของสาธารณะเบิดนั่นแหละ
้ นี่ครับตอนนั้นเป็นเป็นเป็นฤดูแล้งครับฤดูแล้งนี่ แต่น้ำบ่บ่มีครับแต่เป็นน้ำฝนเนี่ยสิสมบูรณ์แห้งครับสิมีน้ำเต็มเนาะครับเนาะ
อ่าสมบูรณ์จ้ะ จ้ะน้ำนะมีตลอด
อืม ปลาบ่อึดบ่อยากเนาะใส่เบ็ดใส่หยังปลาดุกปลาคอ
ใส่เบ็ดใส่หยังปลาธรรมชาติเฮานี่แหละมีคูปลากบ
อืม
อึ่งก็มีเมื่อคืนนี่เขาก็ได้หลาย
อึ่งอยู่แถวนี้บ่ครับ
จ้ะอึ่งมันอยู่แถวห้วยนี่แหละมันลงมา
เออเพราะว่าเพราะว่าเพราะว่าตอนที่ว่าฝนบ่มีเนี่ยมันก็มันก็อันมันมันก็ฝังดินไว้อยู่บัดฝนตกมามันก็ออกมาได้
อ่า จ้ะ จ้ะจ้ะ
โอ้เขาเจ้าได้หลายเนาะอึ่งเนาะ
เมื่อคืนน้องนี่แหล้วมันหาได้มันเอาโอ้ยได้สามสิบสี่สิบโตบนเด้อเมื่อคืนนี่
โอ้ เพราะว่าอึ่งนี่อึ่งอึ่งเผาแม่นบ่ครับ
จ้ะบ่อึ่งยางอะนะอึ่งตัวแดงๆนะอึ่งแดงอะนะเขาเจ้าเอิ้นอึ่งแดง
เออ แดงเนาะ
จ้ะ หน่อไม้หน่อมันโอ้ยบ่อึดแนวกิน
โอ้แนวอยู่แนวกินเบิดเนาะครับ
จ้ะหน่อไม้ ไร่แน่หน่อไม้เลี้ยงน้องหน่อไม้หยัง บ่อึดดอกยามฝนน่ะแนวอยู่แนวกินน่ะ
โอ้หน่อไม้เลี้ยงเนาะ ฝนตกมาเมื่อกี้นี่ก็ทั้งจริงกันออกไว้บ่ไหวได้นี่เนาะครับเนาะ
เอ้ย
บัดนี้หมูน่ะบ่คิดเลี้ยงบ่ครับ หมูหมูกี่หมูหยังน่ะ
เลี้ยงหมูกี้ก็เลี้ยง
เลี้ยงเลี้ยงนั่นเป็นของน้องชายบ่ครับหรือว่าอะไร
จ้ะของน้องชาย
อืม
อืม หมูของน้องชาย
วิธีประมาณจักไรครับรวมเบิดนี่ครับ
ที่อยู่นี่หาไร่จ้ะ
อืมที่หาไรเนาะครับเนาะ
จ้ะแบ่งเป็น อันนี้ก็เป็นคอกเป็ดเลี้ยงปลาน้ำหนองนี่ก็ได้
โอ้เลี้ยงปลา
เป็นโคกหนองนา
เลี้ยงเลี้ยงปลานี่ เลี้ยงปลาเนี่ยตอนนี้มีปลาอยู่บ่ครับตอนนี้
มีก็บ่หลายว่ายังบ่ได้ลงอะนะถ้าว่าตอนลงอะก็ ช่วงปีใหม่ก็สูบ
โอ
ล้าง้บ่อ
ครับ
สิเปลี่ยนปลาลงใหม่อะนะ
คอกอันนั้นเป็นคอกเป็ดบ่ครับ
ค่ะคอกเป็ดคอกไก่
โอ้คอกเป็ดคอกไก่ แสดงว่ามองนี้นั้น เป็นสวนฮานเฮ็ดได้นะครับผมว่า <laughs> เนาะ
<laughs>
เฮ็ดเฮ็ดงามนะครับเฮ็ดงามไปพร้อมนะ
เออ <laughs> เออ
แสดงว่าเจ้าของตั้งใจเฮ็ดตัวนี้ตัวนี้นั่นคือเป็นโครงการของหลวงบ่ครับหรือว่า
บ่เฮ็ดเองจ้ะ
โอ้ลงทุนเองเข้าเนาะ
เฮ็ดเอง ลงทุนเองเฮา
อืม ไปกันนี่
อืมลงทุนเองเฮา
ถ้าเบิ่งสวนเกษตรพอเพียงกันครับผม ตัวนี้คือสมบูรณ์แบบมากนะครับมีมีหวยสาธารณะครับตัวนี้ครับสมบูรณ์แบบมากตัวนี้มันชีวิตทำเมือง อ๋อ อ่ะเดี๋ยวผมสีพาเลาะเบิ่งนะครับลงไปเป็นเล็กๆก่อน หญ้าหญ้านี่หญ้าหญ้านี่ปลูกเลยเนาะครับเนาะ
จ้ะปลูกหญ้าหวาน
เออหญ้าหวานไว้ให้งัวกิน
อืม
มีมีต้นมะพร้าวน้ำนะครับมันปลูกต้นมะพร้าวน้ำครับต้นมะพร้าวแล้วก็หญ้าหวาน นี่คือเขาเอิ้นว่าคล้องคล้องใส่ไก่บ่ครับนี่
จ้ะ
อืมนี่คือคล้องใส่ไก่นะครับเด้อ คุณชายเพิ่นมาเพิ่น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 ลงทุนเองเลยครับ ลงทุนตั้งใจเฮ็ดเลยเฮ็ดคล้องใส่ไก่อ้อม แล้วก็บริเวณรอบๆคลองใส่ไก่ที่มีต้นมะม่วงต้นมะพร้าว ต้นม่วงต้นมะพร้าว หลายต้นครับต้นกล้วยต้นปลูกไว้ครับ ยามแล้งนี่ก็ปล่อยน้ำมาใส่อยู่บ่ครับนี่
จ้ะ
โอ้ยามแล้ง
โฮสตลอด
แร่แร่ยังไงครับ
เปิดโฮสตลอดเลยยามแล้งก็ได้
ยามแล้งก็รดตลอดบ่ให้มันขาดน้ำ ต้นนั้นมันมันคอกหมูเก่าบ่ครับตอน
จ้าของหมูเก่า
เช่าเช่าเลี้ยงบ่ครับตอนนั้น
ย้ายไปพุ่นแล้วจ้ะ
เออ
เพราะว่าเวลา ยามฝนน่ะมันท่วม
โอ้ยามฝนเนี่ยน้ำที่ท่วมเนาะครับเนาะเพราะว่าน้ำมันไหล
อืมมันก็เลยเอาไปจ้ะ ปีกายนี่ก็ท่วมก็เลยย้ายย้ายไป
นี่ครับคอกคอกหมูตัวที่เราเห็นอยู่นี่คือ แต่เก่าเพิ่นเลี้ยงอยู่นี่ครับแต่ว่าเวลาหอนยามฝนมานี่มันน้ำที่ท่วมหมูที่อยู่บ่ได้ครับเพิ่นก็เลยย้ายออกไปอยู่ข้างนอกไกลๆครับ ยามแล้งนี่ดูดน้ำออกจากไสครับ
โซลาร์เซลล์
โอ้โซลาร์เซลล์โซลาร์เซลล์นี่เป็นน้ำบาดาลบ่ครับ
จ้ะน้ำบาดาล
โอ้น้ำบาดาลแบบบ่มีบ่อั้นเลยเนาะ
มีบ่อั้นมีตลอด
อืมโอ้
ใช้ได้เบิดมื้อ
โซโซลาร์เซลล์เนี่ยลงทุนเท่าไหร่ครับประมาณ
ห้าหมื่นจ้ะ
โอ้โซลาร์เซลล์ลงทุนห้าหมื่น
เจาะก็สองหมื่นแหละซื้อแผ่น
โอ้ ต่อต่อบาดาลสองหมื่นรวมทั้งโซลาร์เซลล์ห้าหมื่นเป็นเจ็ดหมื่นเนาะ
บ่รวมเบิดจ้ะ
รวมเบิดห้าหมื่นทั้งเจาะทั้งจอทั้งโซลาร์เซลล์โอ้เหมาเลยเหมาเลยห้าหมื่น
จ้ะ
บัดนี้ในโซลาร์เซลล์นี่ใช้เฉพาะพลังงานที่ดูดน้ำอย่างเดียวบ่ครับ
จ้าจ้ะใช้สำหรับดูดน้ำเกษตรอย่างเดียว
อืม อืมบัดนี้เฮาสมมุติว่าเราต้องการไฟในส่วนนี้ไปไปใส่ใส่ในเรือนครัวเรือนได้อยู่บ่ครับ
ได้ก็ต้องเปลี่ยนอีหยังก็เขาว่าน่ะ
เปลี่ยนเปลี่ยนเป็นหม้อแปลง
เฮาก็บ่รู้จักเออเปลี่ยนหม้อแปลง
โอ้สามารถที่ว่าเฮาสิติดแอร์ติดหยังได้แม่นบ่
เอาส่ำนี้ได้อยู่บ่มันไฟมันยังบ่แรง
มันต้องมัน มันมันมันต้องเป็นอันแผงโซลาร์เซลล์ที่ใหญ่กว่านี้เนาะโอ
เนาะจ้ะจ้ะแม่นต้องต้องสี่ห้าแผงอะน่ะ
้ อืมสี่หาแผงเฮาจังสิติดแอร์ว่าราคาถูกๆได้เนาะครับเนาะ
จ้ะ อันนี้มันยังอันนั้นบ่ได้ดอก
อืม
ใช้แต่น้ำ แต่มันก็คุ้มอยู่
อืม
เฮาใช้น้ำแบบบ่ได้ประหยัดน่ะนะ
ครับผมครับ
เฮาใช้ได้อยู่เบิดมื้อ
พาเบิ่งสวนครับเกษตรพอเพียงครับ มีเบิดทุกอย่างเลยครับปลาเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เลี้ยงงัวครับ ตอนนี้ว่างอยู่บ่คุณชายครับตอนนี้ครับ
เอาว่างอยู่จ้ะ
ให้ไปพาพาผมไปขอกหมูก็ได้อยู่บ่ครับ
เออได้จ้ะไป
เดี๋ยวนี้ผมสิพาคุณชายพาไปขอกหมูนะครับไปเบิ่งขอกหมูครับเบิ่งสีผมใหญ่ออกจากนี้ครับ
บักพริกก็กำลังลงนะ
มันกำลังลงเนาะ
ได้สัมภาษณ์พ่อเฒ่านี่
ไปตอนตอนนี้คุณคุณชายสิพา
บ่ได้สัมภาษณ์ว่าบ่เป็นได้
พาไปเบิ่งขอกหมูครับ
บ่บ่เป็นได้ไปโลด
ฮะ
ไปโลด บ่ได้นิ่งบ่
ไอ้ไม่เท่าใจเบ้าก็ได้แต่ว่าไม่เท่าใจของอยู่
<laughs>
ตอนนี้ตอนนี้คุณชายผมสิพาไปเบิ่งขอกหมูครับ โอ้ นี่ครับคือ เพิ่นก็เอาอัน ลวดลวดที่เป็นสายไฟครับการบ่ให้งัวออกครับตอนนี้ ตอนนี้เพิ่นก็เอางัวมามาใส่ใส่หน้าครับ งามงามงามหน้าก็ที่คืองามแน่นอนเนาะมัน
โอ้ย คักแล้วหน้าแถวนี้นั่นเขาก็อันนั้นแหละ
นะ
หน้าแถวนี้เขาว่าสู่คอยว่าได้จะค้นแล้ว
แม่แม่แม่
<laughs> แพ้เลยแหละ
โอ้ เป็นเป็นน้ำวิธีคิดของแต่ละคนเนาะบ่เท่ากันนะครับ
อืม
ที่ที่ลงมือทำนะครับ
ไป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  ตัวนี้ก็มีปลานี่ บ่อน้อย
นี่ครับนี่ก็มีปลาครับนี่น้องปลาอีกน้องหนึ่งครับ นี่ ต้นกล้วย ไผ่นี่
เสียงพี่น้อง อืม
วันนี้คุณครูไปไสกับมื้อนี้
คุณครูไปเฮ็ดลวดอยู่ใต้หัวยังบ่ขึ้นมาอยู่
เฮ็ดเฮ็ดหยังก็
ลวดกันงัว
โอ้เป็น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 เฮ็ดลวดกันเป็นเป็นเฮ็ดลวดอ้อมอ้อมอ้อมหน้าเพิ่นครับ
จ้ะ
กันกันงัวบ่ให้งัวมันออก กันทุกอย่าง
ดัมมี่
คุณใต้ที่บ้านครับ
ดัมมี่ดัมมี่ มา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 
หมูปลาครับ
มามาได้นะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับเหมือนสิพามาเบิ่งหนูอีกครับผมหนูที่คุณทรายก็เลี้ยงครับผมนี่
อืม
นี่ครับหนูตัวบักใหญ่ครับนี่ครับหนูผูกครับ โอ้โห หนูผูกครับตัวนี้ ตัวนี้คือเอามาจาก
ตัวนี้แหละเอามาแต่
ยายน้ำบ่ครับ
ยายน้ำเอ้ย
เอา เอามาจากยายน้ำเนาะ
จ้ะ
ตัวนี้ได้ครับตัวนี้ได้
อันนี้เขาอยู่ในนี่แล้วนี่นี่
อืมหมายถึงว่าเฮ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 าผสมขามสายพันธุ์เนาะครับเนาะ
จ้ะ
อืม
แต่มันยังไม่ได้ลูก
อืม
ตัวนี้
ยังบ่ทันได้ลูก
เอามาผสมกันไว้สักวัน
ใช้ตัวใดที่ว่าได้ลูกแล้วจะว่าของยายน้ำนะ
นี่ดีอันนี้ละ
ฮะ
นี่ก็สองตัว
ที่จะเอามาจากยายน้ำที่ได้ลูกหรือไม่ตัวใด
ของเอาของตัวตัวผู้ของเรามาน่ะ
เออ
เอามาผสมนี่นี่
ผสมเรียบร้อยแล้วได้ลูกเนาะครับเนาะ
เออจ้ะ
นี่ครับมาเบิ่งลูกครับมันลูกลูกหนูครับออกใหม่ครับ
แม่มัน มันบ่ให้ใกล้เด้
ใส่ลูกมันไปดิ
นั่นเด้มันโกมไว้อยู่
โอ้ปิดไว้เลยครับมันสิกัดลูกมัน
นั่นแหละยัง
<laughs> มันสิกัดลูกมันตายเสียดายเลย
เออช่วงมันยังน้อยเนี่ยบ่ได้กวนมันให้แต่อาหารมันซื่อๆ
โอ้
อืม
บ่อนี่มีบ่ครับบ่อนี่
นี่บ่นี่ก็มี
โอ้
กำลังท้องตัวนี้
นี่ครับหนูหนูกำลังท้องเนี่ยหนูคอกเนี่ยเป็นเป็นเป็นหนูหนูประจำคอกบ่ครับหรือว่าซื้อมาครับ
หนูคอกเลยแหละ
อืม
เพิ่นก็ซื้อที่แรกเพิ่นน้องมันซื้อมาแต่ชัยภูมิ
อ๋อน้องทวนเป็นคู่เนาะครับเนาะ
จ้ะเพิ่นซื้อมาแต่ชัยภูมิ
อ๋อซื้อมาจากชัยภูมิครับที่แรกครับ
วันนี้มันตัวผู้นะมันกัดตายเบิดยังแต่ตัวแม่ก็เลยไปเอาของยายน้ำมาผสม
เออเอาตัวผู้มา
อืม
อืมนี่ครับนี่คืออีกบ่อหนึ่งครับตรงนี้ เพิ่นกำลังสิเอาตัวผู้มาผสมอีกหลายๆตัวครับ
ตัวนี้ก็ตัวแม่นี่
นี่ก็โตแม่ครับผม
นี่แต่ตัวแม่
นี่ครับบริเวณบริเวณรอบๆหมองเพิ่นเลี้ยงเลี้ยงหนูครับ บรรยากาศดีแห้งครับตัวนี้
ต้นต้นต้น
ที่ ที่อยู่กันใกล้นะแม่นคุณครูผู้นั้นนะเนาะครับเนาะ
จ้ะ
อ๋อคุณครูผู้เพิ่นเลี้ยงหมูนะครับครูผู้นั้นครับผมน้องชายคุณชายครับ
ก็มีแต่มันนั่นแหละซอยเบียกซอยงาน้
โอ
เลิกเรียนก็เฮ็ด
เพิ่นบ่ได้เอาเมียเอาหยังเนาะครับเนาะ
ยัง
เอาเมียเอาลูกอ๋อโสด น้องนี่คือจะเป็นน้องเก่าน้องแก่เนาะครับเนาะ
บ่แล้วน้องจกนี่แหละ
น้องเขาตั้งเจตนาจก <laughs> โอ
<laughs> น้อ้งพุดนี่แหละ
อ่าน้องคุดเนาะครับเนาะ
อยากได้ซากับคุด
นี่ครับบริเวณ ตัวนี้คือเฮ็ดโล่งโล่งเฉพาะเลี้ยงหนูโดยเฉพาะบ่ครับความตั้งใจเลยเนาะบ่แม่นว่าเฮาบ่แม่นว่าเฮาเฮ็ดโรคอื่นแหละ
จ้ะ
เอาหนูมาใส่บ่แม่นเนาะ
พอ
คือคือตั้งใจแรกคือคือเลี้ยงหนูหม่องนี้เนาะครับเนาะ
จ้ะ
โอเคโอเคโอเคดีครับโล่งหนูครับ โล่งหนูครับโล่งหนูตั้งใจเฮ็ดเลยครับ มีครบทุกอย่างครับ คุณทรายครับมีครบทุกอย่างมีหนูมีงัวมีควายเอ้ยมีงัวมีหมูครับ แล้วก็มีน้องปลาครับน้องปลาครับน้องปลามีครบปลาเลี้ยงอยากเลี้ยงปลายังกระไดเบิดครับตัวนี้
เกือบสามเมตรเล่น
โอ้หมูมีแหงแล้วครับเนาะ เนี่ย
แข่งถ้าก็เปิดน้ำลง
โอ้ โอเคครับผม
มันมีน้ำลงเปิดใส่ตลอดน้ำ
โอเคครับผมขอจบคลิปแค่นี้นะครับผม